สวัสดีค่ะฮันยอง วันนี้นะคะปองก็จะมารีวิวสปอยแนะนำซีรีส์เรื่อง DP หน่วยล่าทหารหนีทัพนั่นเองนะคะ ซีรีส์เรื่องนี้ก็เป็นซีรีส์เกี่ยวกับทหารเกณฑ์เกาหลีใต้นะเองนะคะ บอกเล่าตีแผ่เรื่องราวในค่ายทหารนะคะ ว่าเกิดความเน่าเฟะขนาดไหนนะคะ ก็ เหมือนที่ไทยแหละค่ะที่ว่า ทหารใหม่ถูกรุ่นพี่ทำร้ายร่างกายไม่ว่าจะเป็นทำร้ายร่างกายจิตใจ ข่มเหง ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แล้วก็แบบ เมื่อ เราทหารเกณฑ์หรือทหารใหม่ถูกทำร้ายนะคะ ก็ทำให้มีการหนีออกมาจากนอกกองทัพนั่นเองนะคะ ซึ่งเราก็เห็นนะไม่ต่างจาก ของไทยก็เหมือนกัน เราก็เห็นข่าวบ่อยว่าโดนรุ่นพี่ซ้อมนู่นนี่นั่น อันนั้นก็เหมือนกันค่ะ ก็คือสไตล์เดียวกันนะคะ จนเหล่าทหารเนี่ยเขาทนไม่ไหวเขาก็หนีออกมา ก็เลยมีหน่วย DP เนี่ยเอาไว้คอยตามล่านะคะ ทหารที่หนีออกทัพมานะคะ ซึ่งเรื่องนี้ก็ ฮันจุนโฮนะคะพลทหารฮันจุนโฮฮันจุนโฮ <laughs> ดูจนจำได้ เมื่อเขามีเรียกชื่อเขาพลทหารฮันจุนโฮเนี่ยก็เป็นทหารใหม่ แต่ว่าด้วยความที่หน่วยก้านดีแล้วก็ส่วนสูงอะไรได้ เขาก็เลย ได้รับคัดเลือกจากผู้คุมไม่รู้เขาเห็นในตัวอะไรนะคะ แต่งตั้งให้ฮันจุนโฮเนี่ยมาเป็นสารวัตรทหารหรือว่าเข้ามาหน่วย DP นะคะเพื่อไปตามล่าทหาร DP ที่หนีออกจากกองทัพเพื่อ ให้กลับเข้ามารับโทษ ในกองทัพนั่นเองนะคะ ซึ่งทหารแต่ละคนเนี่ยจากข้างนอกเขาเป็นคนปกติพอเข้าไปข้างในมันเขาโดนทำร้ายร่างกายโดนรุ่นพี่กดขี่ข่มเหงไม่ว่าจะเป็นล่วงละเมิดทางเพศไม่ว่าจะเป็นทางกำลังทางวาจาอะไรก็มันก็เลยเปลี่ยนให้จากคน ด้วยความเก็บกดทุกคนนี่แหละก็ ฉากสุดท้ายก็คือ มีทหารมันเขาเก็บกดก็คือเขาไม่ได้รับความยุติธรรม ส่วนผู้ใหญ่ผู้มีอำนาจผู้พันผู้กองก็มัวตั้งแต่คีบลุกรักษาหน้าแล้วก็แบบกลัวตัวเองเสียหน้าก็คือแบบเหมือนเกิดเรื่องราวบ่อยๆขึ้นก็ไม่สามารถทำอะไรค่ะก็เหมือนกลัวแต่เสียหน้าสุดท้ายฉากสุดท้ายนี่น่าสงสารน้ำตาซึมกับเขามานะก็ได้เกิดโศกและนาฏกรรมนะทุกคนทหารนะคะใช้ปืนกราดยิงในกองทัพซึ่งเราก็เห็นเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นที่ไทยมันก็คล้ายๆกันเหมือนเขาเก็บกดนะคะเมื่อเก็บกดไม่รู้จะแสดงออกทางไหนไม่ได้รับความยุติธรรมก็เลยต้องมาแสดงออกแบบนี้หลายคนก็หนีออก จากกองทัพแล้วฮันจุนโฮแล้วก็กับพักโบกอมเนี่ยก็จะมีหน้าที่ไปตามจับพวกนี้มา เขาก็สะท้อนให้เห็นนะคะว่า ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนที่ไหนก็คือระบบเส้นสายนี่ก็สำคัญระบบรักษาผู้มีอำนาจรักษาหน้าตานะคะเขาบอกว่าผู้ร้ายสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ก็คือความเพิกเฉยนั่นเองค่ะซึ่งนำมาซึ่งโศกนาฏกรรมนั่นเองนะคะ ซีรีส์เรื่องนี้แนะนำให้ดูนะคะเหมือน เศร้าค่ะ เป็นซีรีส์ที่ไม่ได้มีฉากพระเอกนางเอกนะคะ แต่เราจะได้เห็นความอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนทหารนะคะ แล้วก็ ได้เห็นว่าสังคมทหารเกณฑ์เนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับเขาบ้าง ซึ่งมันก็ เกิดมีจริงๆนะคะ ก็ ในชีวิตจริงก็คงไม่ต่างจากในค่าย ทั้งไม่ว่าจะเป็นเกาหลีที่ไทยก็คือคล้ายระบบเส้นสายระบบรุ่นพี่รังแกรุ่นน้องข่มเหงทำร้ายร่างกายตีกันตาย พอตีกันตายพอขึ้นศาลทหารก็ไม่รับความเป็นธรรม เมื่อไม่รับความเป็นธรรมแล้วเขาก็ต้องทำทุกวิถีทางโดยการออกมากราดยิงอะไรประมาณนี้สร้างความรุนแรงที่เราเห็นในสังคม ก็ คือเรื่องจริงก็คืออยากให้ดูซีรีส์เรื่องนี้แล้วคุณจะได้เห็นและ ได้ข้อคิดอะไรดีๆนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะปองก็ ขอสปอยซีรีส์เรื่อง DP หน่วยล่าทหารหนีทัพไว้เพียงเท่านี้นะคะ แนะนำว่าให้ทุกคนไปดูนะคะ แล้วคุณจะ ได้ข้อคิดได้แง่คิด มันก็สนุกได้ทั้ง อรรถรสทั้งเศร้าทั้งน้ำตาทั้งฉากซึ้ง ดีเป็นซีรีส์แนะนำค่ะ ซีรีส์เรื่องนี้ไม่ยาวนะคะ เป็นซีรีส์สั้นๆดูวันเดียวก็จบนะคะทุกคน วันนี้ปองก็ขอสปอยซีรีส์เรื่อง DP หน่วยล่าทหารหนีทัพไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ปองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะพลทหารฮันจุนโฮ ทั้งเรื่องเนี่ยจำอะไรไม่ได้นอกจากฮันจุนโฮนะจำได้เฉพาะพลทหารฮันจุนโฮคนเดียว <laughs> บ๊ายบายอันยอง ฮันจุนโฮ